สวัสดีจ้ะ เอาไปเวียกเลาะป่า หาหน่อไม้หาเห็ด เห็ดก็ได้เลยจ้ะแต่บ่ได้ทาย เอาแม่เป็นเห็ดปวกนี่โอ้ยหล่นกระหยัง มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ โอ้ ไม้ไผ่ลำใหญ่ซ้ำขาซ้ำขานี่ เพิ่นจะ
น้ำลูกใหม่ ที่ใส่แม่
ข้าวเดียวเนาะสองสามมือเนาะนอใหญ่เลย ใหญ่เร็ว
ยกไปหันบ่มีบ่ลงไม้ยาง
บ่มี ถ้าแม่นมันดินเพียงคากแห้งสีนอใหญ่แล้ว
ลูกไม้มันนำนะ ทีนี้ เอาใส่แม่ ที่นู้ สอนที่เป็นสัตว์ยุ
บ่มี โอ้ย เฮ็ดขี้ตัว เฮ็ดหยังนี่พี่น้อง คุณ สร้างบ่เป็นเฮ็ดตาบเฮ็ดปวกแม่
ประเทศที่บ้าน
เออ เออ
ยุงครบ
ฮีฮี
มานี่มึงมื้อนั้นมึงพันเอาเบิดบ่อยู่นี่นะ
เบิดแล้วเนี่ยจะขุดไว้เนี่ย
เออมาจะมาคุยกัน เอาไปมาคุย
ทำไม ขุดลงไปลงไปซับจึกบ่ต้องงัดก็ได้ตัวเอามีดบ่ ข่อยบอกให้แบกเสียมใหญ่ตัวนั้นข่อยสิแบก เจ้าข่อยบ่เอามา
โอ้ได้ทำก็โอเคแล้วนะมันก็คือ งามค่ะ
เออได้การอยู่เนาะ ขาวงามอยู่
อือก็ต้มหมด หาจักซี่หาลงมา นี่ก็งามอยู่ห้องบ่เอา
น้องจ้า
ลูกไม้ลูกไม้หลาย
สิพาเบิ่งอัน จักเฮ็ดอีหยังอยู่เต็มภูเต็มผาอยู่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดหยังเกาะ เฮ็ดยาคู เฮ็ดบดดินบ่เฮ็ดยาคูเฮ็ด เบิ่งเลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ มดมดมดปวกมดปวกเต็มเลย โอ้ย มดปวกมันใหญ่หัง มีทุกชนิดจ้ะเห็ดเห็ดกินได้เห็ดกินบ่ได้เห็ดเบื่อเห็ด เต็มอยู่จ้ะ
บ่เอานอนยาวนี่ก็นอนเดียวนี่ นี่มันของกัน
นอสองนอพ่อเจ้าเอาไปเผาหันเจ้ ไม่ต้องเอาหลาย เฮ็ดมือละหน่อย หวานนกเขา หวานนกเขา เห็นจ้ะ จะเฮ็ดอะไรอย่างเห็นอีกแล้วจ้ะ อุ้ย เฮ็ดไข่หน่อยจ้ะเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ บ่มีเวียกกะเลาะป่าเลาะเขาจ้ะ ของกินหลายอย่างแล้วอยู่บนเขา หน่อไม้เฮ็ด ผัก หลายอย่างมันขึ้นตามฤดูกาล นี่ หน่อไม้จ้ะพี่น้องหน่อไม้งามๆนี่จ้าหน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้โกะจ้าบ้านข่อยเอิ้น เนี่ย อุ้ยเฮ็ดอีหยังจ้ะพี่น้องนี่ สีเหลืองงามเถอะจ้ะ พูดนะ ปาดโท พูดนะเห็นบ่จ้ะ สีเหลืองงามจ้ะ จ้าเฮ็ดหยังเนาะ พี่น้องจ้า ใครอยู่ไกลบ่สะอ่อนบ่จ้าหน่อไม้ นี่จ้าหน่อไม้ มีสุกอจ้ามีแต่หนองามๆนี่ หน่อไม้จ้า หน่อไม้จ้าพี่น้องหน่อไม้โกะจ้า ยาวไปแล้ว ทั้งใดอยากได้มาเอาไปกินเด้อจ้า เฮ้ย เออ มีสุกอเลยจ้ะพี่น้องนะนอนะ ไปจ้ะ เยอะแยะ หน่อไม้เต็มกอเลย หมุนป่าหมุนดงไปตะพื้ตะพื้เลยจ้ะ ความสุข ได้หมุนป่าหมุนดง ได้ยังก็เอา จ้ะ ย่างลงมาฟุกจ้ะ โอ้ย จ้า ฟุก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  พี่น้อง เห็นอะไรจ้ะมันอยากเถาแล้ว มันเถาแล้ว นี่ สวยๆอยู่จ้ะ พี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ไอ้ยังกลิ่นมันเนาะ นี่จ้าดอกตุ้มๆสวยๆ จ้ะ <laughs> นี่จ้าดอกหนึ่ง จ้า สวยป่ะจ้า อย่างสวยเลยนี่ สวยๆจ้าพี่น้อง เขาเก็บเห็ดปัวเขาเก็บเห็ดนาแหล่เนาะจ้ะ นี่ก็เห็ดคือกัน ไข่เฮ็ดละโงกน้อย <laughs> น้อยย้อยอีหลีนะจ๊ะ โอ้ย เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะเห็นอีกแล้ว บาน ดอกบานจ้ะ เห็นละโงก ดอกน้อยก็เอา นี่จ้ะ แม่ก็จมมาลาบมาลาบ
จะแต่ง
หันบ่ได้บ่ได้
อืมมีได้ก็คือจะปะ
หันพี่ หันพี่
บอกว่าลงไปเตอปากกอมีได้อึด
โอ้ยเจอปลาก่อมันกับบ่ออกเนาะ
ทั้งหลุมบนลงไปทั้งหัววัด
งามเพชรนาเหล่เด้
ที่นั่นแหละเริ่มออกแล้วเนาะ
นี่